สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 20 มีนาคมนะครับเราก็ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในหลากหลายแง่มุมมาฝากกันนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้เองราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาแล้วกว่า 16% นะครับถือว่าเยอะมากๆถ้าเกิดเราเปรียบเทียบอะไรย่อยๆลงไปก็ปรับตัวบวกมาต่อเนื่อง 7 วันแล้วนะครับ all time high ติดต่อกัน 5 วันเมื่อเช้านี้นะครับต้องไปแตะที่ระดับ 3,055 ดอลลาร์ไม่รู้ว่าปีนี้จะไปจบตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับมาดูกันว่าทางออสซิเองมีการปรับแผนการลงทุนว่ามีการปรับเป้าทองคำในปีนี้ยังไงหรือเปล่านะครับแล้วก็ระยะสั้นเองจะมีการวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีเดี๋ยวพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับสวัสดีคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอากันต่อดีครับสงครามก็ยังร้อนแรงเฟดกลับมามองเศรษฐกิจสหรัฐแย่ไปนะคุณพีระพงศ์ 3,100 จะเห็นวันนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันเบรกแนวต้าน 3,055 ได้นะครับ แววมีต่อนะครับ เปอร์เซ็นต์ 3,070 3,100 คือเป้าถัดไปที่เรามองครับผม
มาเร็วมากเลยนะคุณพีระพงศ์เนาะ
ครับผมต้องบอกกันเลยว่าทองคำร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ week นี้นะครับก็ขึ้นมาเกือบ 1,000 นะครับ week ที่แล้วก็1,000กว่าบาทนะครับผมนะก็ถือว่าใครที่แบบรอย่อซื้อหน่อยแบบเนี้ยนะครับยากเลยเพราะว่ามัน run ขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากดูตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับราคาทองโลกน่าจะเห็นการขึ้นประมาณ
เออ อ่าฮะ
16% ทองไทยเกือบ 13% นะครับถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่
ทองไทย 6,000ได้ยังฮะขึ้นมาทองไทย
ครับผม ทองไทยอยู่ประมาณ 5,000 ปลายๆครับผมประมาณ 5,850 ครับราคาจากอิงจากจุดต่ำสุดนะครับที่ประมาณต้นปีแถวๆประมาณ
เออ อืม อือฮึ
42,550 ครับ Gold Spot ครับขึ้นมาประมาณ 437 ดอลอิงจากจุดต่ำสุดของปีที่ประมาณ
อืม
2,614 นะครับถือว่ารวดเร็วนะครับ
ครับ
นี่ใช้เวลาแค่ 3 เดือนเองนะครับแต่ว่าราคาทุกอย่างเนี่ยนะครับเท่ากับครึ่งหนึ่งของปีที่แล้วแล้วนะครับผมนะฮะถือว่าปีนี้ไม่แพ้กับปีที่แล้วแน่นอนใช่ครับผม
อืม อ่า เร็วมากเลย ผมไปเช็คดูนะคุณวีรพงศ์
ครับ
gold spot นี่ปรับมา7วันติดแล้วนะปรับบวกเนาะ all time high 5วันติดแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออยังไม่มีแนวโน้มไปที่จะแบบจะหยุดให้พักตัวได้แบบได้เข้าซื้อกันเลยนะคนที่ขายไปแล้วนะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็ย่อน้อยด้วยรอบนี้ผมเห็นย่อน้อยไปต่อย่อน้อยไปต่อมาหลายวันมากแล้ว
ใช่ครับคนเก็บของแบบรอลึกหน่อยๆเงี้ยยากเลยต
อื้มยากเลย
องเป็นคนแบบกัดฟันแล้วซื้อกัดฟันแล้วซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับต้อง
อืม
<chuckles> เป็น way แบบนั้นไปครับผม
คุณวีรพงศ์ recap ผลประชุมเฟดเมื่อคืนหน่อยดิ
ครับ แน่นอนครับว่าเมื่อคืนนะครับแน่นอนภาพรวมของตัวนโยบายของการเงินของเฟดครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับ
อืม
dot plot รอบก่อนเลยก็คือ
อืม
คาดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับผมนะ2ครั้งในปีนี้ครั้งละ
ครับ
0.25% รวม 0.50% ในปีนี้นะครับซึ่งไม่แตกต่างแต่สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือนะครับผมนะฮะอเมริกาหรือเฟดเนี่ยคาดการณ์ไว้ว่าเศรษฐกิจนะครับผมอาจจะขยายตัวเพียงแค่
ครับ อืม
1.7%นะครับ
อืม
ลดจากการประเมินครั้งก่อนเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ 2.1%นะครับ
โอ้ก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ซึ่งใช่ครับซึ่งการคาดปรับการคาดการณ์ของเศรษฐกิจใหม่ของเฟดเนี่ยทำให้นักลงทุนในตลาดนะครับกลับมากังวลว่าความเสี่ยงเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยอาจจะเผชิญนะครับภาวะ stagflation นะครับหรือเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับในท่าม
อืม สแต็กเลยเหรอคุณวีรพงศ์
ใช่ครับในท่ามกลางเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในระดับสูง
อ๋อมันเงินฝืดด้วยนะอืมอืมอืม
ใช่ครับก็ส่งผลให้นักลงทุนในตลาดกลับมาปรับเพิ่มโอกาสนั่นเองว่าเฟดเนี่ย
อืม
น่าจะลดอัตราดอกเบี้ย3ครั้ง
อืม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 
<chuckles> นักลงทุนปรับคาดการณ์มากกว่า3ครั้งนะครับผมแต่ว่าเฟด2ครั้งนั่นหมายความว่ามุมของนักลงทุนเนี่ยก็เริ่มไม่มั่นใจนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของเศรษฐกิจถดถอยก็ยังสุ่มเสี่ยงอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผมภาพรวมแบบนี้ก็เลยทำให้
อืม อืม อืมอืมแต่
นะครับดอลก็ยังอ่อนต่อไปนั่นเองครับ
แต่ แต่เขายังมองว่าเงินเฟ้อยังสูงอยู่นะคุณวีรพงศ์ถูกไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
เออเขาจะกล้าลดดอกเบี้ยเหรอ
ถ้าสถานการณ์มันจำเป็น
เออตอนเนี้ยผมว่าเฟดหนักใจเหมือนกันเนาะ
<chuckles> นะครับผม ครับ ใช่ครับ
เออเงินเฟ้อยังสูงแต่ว่าเศรษฐกิจเข้าสู่
ใช่
recession หรือ stagflation ด้วยซ้ำไปเนาะ
ใช่ ใช่ครับเหมือนโดนบีบนั่นแหละครับเอาง่ายๆนะครับ
อืม เออ แต่ว่าผมว่าเจอโรมพาเวลแกก็ไม่แน่จริงนะไม่บอกว่าเป็นผลมาจากนโยบายของทรัมป์เนาะ <laughs> แกไม่กล้าพูดเจาะจงเหมือนกันนะ
ครับ ครับ ใช่ๆ <chuckles> แก ใช่ๆแต่ผมมองว่าเฮ้ยในนักลงทุนมองแล้ว
อืม อืม
ได้ชัวร์อยู่แล้วว่ามันมาจากสงครามทางภาษี
อืม
นะครับผมนะครับก็แน่นอนภาพแบบนี้นะครับฟาวหนุนทองเนี่ยไปจนถึงปลายปีก็ยังมีอยู่โอเค
อืม โอ้
นะครับผม
มัน
แล้วก็ครับผม
มันน่ากลัวเหมือนกันนะคุณวีรพงศ์มันน่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่านี่คุณอย่าลืมว่าไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะเรื่องของไอ้ตะวันออกกลางก็แรงขึ้นมานะ
ใช่ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ ใช่
สหรัฐฮูตี
ครับ
อิสราเอลฮามาส
อืม
รัสเซียยูเครนก็ไม่จบ
รัสเซียยูเครน ใช่ครับสมการดังกล่าวที่คุณทรัมป์หมายมั่นปั้นมือจะมาจบสงครามตั้งแต่ที่เขาบอกว่าตั้งแต่รับตำแหน่งนะครับเขาจะมาจบสงคราม
อืม
ป่านนี้กลับกลายเป็นว่าอุ๊ย
อืมแรงกว่าเดิมอะ
<chuckles> แรงกว่าเดิมแล้วก็ดีลนะครับเจรจาหยุดยิงตอนเนี้ยหมายความว่าตอนเนี้ยเหมือนเป็นกระดาษเปล่าไปแล้วใช่
อืม ไม่เป็นผลเลย อืม
นะครับก็คือฝั่งตัวอิสราเอลฮามาสนะครับก็มีการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศไปเมื่อไม่กี่วันก่อนก็ถือว่าเป็นการ
อืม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 
ฉีกสัญญาการหยุดยิงนะครับรัสเซียยูเครนนะครับผมนะครับเม
อืมื่
อก่อนหน้านี้ก็มีการบอกว่าเฮ้ยจะหยุดยิงนะครับในส่วนของตัวพลังงานแต่ปรากฏว่าก็โจมตีกันต่อ
อืมอืม
นะครับก็เป็นการเจรจาที่ไม่ลงรอยแล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะบานปลายต่อและตัดกลับมากับตรงในสงครามทะเลแดงนะครับผมนะฮะฮูตีอีกอิหร่านอเมริกาอีก
อืม อืม
ตอนนี้ก็เลยมองว่าฟาวหลายๆตัวนะครับถ้าดูจากตรงนี้เองเนี่ยยังเป็นบวกต่อทองอยู่นะครับผม
แล้วนี้เนี่ยเดี๋ยวต้นเดือนหน้าเนี่ย
ครับ เออใช่วันที่ 2เมษาอีกใช่
ที่สหรัฐ สหรัฐจะเดินหน้าเก็บภาษีทุกประเทศด้วยนะ
ใช่ครับใช่นะครับตรงนี้ก็ยัง
เออตัวเนี้ยผมว่ายิ่งแรงเข้าไปอีกอะ
ใช่ครับตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันยังเป็นในลักษณะแบบนี้อยู่ยังมีการเดินหน้า นะครับในการขึ้นดอกเบี้ยอยู่และเห็นประเทศอื่นๆเนี่ยตอบโต้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวได้ต่อแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีการส่งสัญญาณเลื่อนออกไปก่อนแบบนี้อาจจะทำให้ราคาทองพักตัวได้
อืม อืมอืม ครับ
นะครับฉะนั้นนะครับวันที่2เมษายนก็อยากจะให้จับตาดูว่าอเมริกาจะดำเนินนโยบายนี้
ครับ
ตามแผนที่ได้วางไว้หรือไม่ครับ
ตอนนี้ออสเตรเลียมีการปรับคาดการณ์หรือมีการปรับการประเมินตลาดทองคำปีนี้ใหม่ยังครับหรือว่ายังใช้คงเดิมไปก่อน
ครับ เป้าก็ต้องขยับนะครับผมนะฮะตอนแรกเราประมาณต้นปีเรามองไว้ประมาณ
ครับ
3,000 3,000 กว่าแต่ประมาณที่จุดต่ำสุดนะฮะที่เราจะเห็นนะโอเคตอนนี้มันเห็นแล้วล่ะนะครับ
อืม อืม อืม
จุดประมาณสูงสุดมันกลับกลายเป็นว่าโอเคเราไต่ระดับละเป็นถ้าอิงจาก
อืม
Fibo นะมันยังน่าจะไปได้แถวประมาณ 3,200 3,400 นะครับผมนะก็จะเป็นเป้าถัดไปที่เรามองนะครับผมนะ
อืม อืม
3,100 นะครับ
สามเหนือมาแน่ๆนะ
มา มาแน่ๆใช่เพราะต้องบอกก่อนว่า
ดูจาก fundamental แล้วไม่น่ารอดเลยอ่ะอืม
ใช่ครับ เพราะต้องบอกก่อนเลยว่าต้นปีนะครับผมนะเราจะเห็นการปรับตัวขึ้นขนาดนี้นะครับผมนะตาม seasonal ทองคำเราคิดว่าสูงแล้วใช่ไหมครับแต่ seasonal ช่วงทองคำในช่วงของประมาณไตรมาสที่3ไตรมาสที่4เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวสูงขึ้น
อืม อืม อืม
มากกว่าต้นปีอีกนะครับผมนะฉะนั้นผมมองว่าเนี่ยถ้าเกิดมันมีจังหวะในการพักฐานหรืออะไรไปนะครับอย่างน้อย100-200เหรียญเนี่ยนะครับควรเก็บเข้าแบ่งไม้เข้าด้วยนะครับผมเพื่อไปลุ้นต่อในช่วงปลายปีนะครับที่ seasonal ส่วนใหญ่มันปรับตัวเปอร์เซ็นต์สูงๆในช่วงนั้นนะครับ
อืม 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 ครับ นี่คุณวีรพงษ์นี่สหรัฐยังไม่ได้เปิดฉากกับจีนโดยตรงเลยนะถูกไหม
อืม ครับ ใช่ถูกครับ
<laughs> นี่
เออ
นี่ยังไม่เปิดฉากกับจีนโดยตรงเลยนะ
ใช
ราคาทองคำยังไปขนาดนี้เลยนะ
่ ใช่เหมือนทางคุณทรัมป์ก่อนหน้านี้ก็ให้สัมภาษณ์สื่ออีกว่านี่มันแค่จุดเริ่มต้นนะ <chuckles>
เออ เออ เออ
ผมว่าเอ๊ะแกยังไม่หยุดอีกอะผมมองว่า
เออ
ถ้ามันยังแบบ
ไม่ใช่ไม่หยุดเลยแกเปิดแบบแกเปิดแนวรบเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเลยนะ
ใช่ๆ ใช่ครับใช่แล้วก่อนหน้านี้ก็ยังมีประเด็นในพูดถึงในเรื่องของเกาะกรีนแลนด์อีกนะในการประชุมรอบก่อนอะ <chuckles> มันก็ยัง
อ่า อีแลนด์ปานามา
ผมมองว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมันก็จะตามมาเนี่ยแหละผมมองว่ามันไม่น่าจะสงบง่ายๆอะปีนี้อะครับผม
อือฮึ อืมอืมอะอย่างนี้เอาก่อนจะถึงระยะสั้นก่อน
ใช่ครับ
ก่อนที่แนะนำมึงยังไงดีครับ
ตอนนี้เราจะมีแนวต้าน key แนวต้านนะครับ3,055เนาะถ้าเบรกผ่านโอเคเป้าถัดไปเราจะเห็นประมาณ3,070
ครับ
3,100นะครับผมแล้วก็หากไม่ผ่านเราอาจจะเห็นการชะลอของราคาลงมาบ้างนะครับให้เก็บซื้ออีกระลอกหนึ่งนะครับเป้าที่มองก็อยู่แถวๆประมาณ3,040ดอลนะครับถึงประมาณ3,020ดอลนะครับผมนะถ้าจะมีการปรับตัวหรือปรับอะไรเนี่ยน่าจะมาโซนนั้นก่อนนะครับ
อืม อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ประเมินราคาไทยเนี่ยนะครับเราน่าจะเห็นราคาทองไทยนะครับอยู่แถวๆประมาณสัก 48,300 ถึง 48,100 บาทสรุปก็คือทองไทยถ้ายังไม่หลุด 48,000 เนี่ยยังคงเข้าซื้อได้ต่อแล้วก็มีจุดคัดอยู่ที่ประมาณ
อืม
47,900นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
3,055 นะครับอยู่ๆช่วงเย็นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับตรงนั้นเนี่ยนะครับเราประมาณในส่วนของราคาทองไทยคร่าวๆนะจะอยู่แถวๆประมาณสัก 48,450 ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้ก็จะเปิดให้เขาไปประมาณ 40,000 นะครับ 8,600 700 มีโอกาสได้เห็นนะครับผมนะฮะ
ในทางเทคนิคเองตอนนี้มันอยู่ใน overbought เยอะไหมคุณ พีระพงศ์
ในทางเทคนิคต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันเป็น bullish trend แล้วก็เป็นเทรนด์ขาขึ้นโดยทั้งหมดแต่เนื่องด้วยนะครับการซื้อสะสมปริมาณสูงมาต่อเนื่องนะครับ
อืม
จน time frame day นะครับผมนะตอนนี้ time frame อื่นมัน overbought ไปหมดแล้ว
<chuckles> ครั บ
time frame day ยังมองว่า time frame day นะครับก็เนี่ยมันเริ่ม super overbought แล้วล่ะนะครับผม
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าเกิดมีสัญญาณหรือแท่งเทียนเนี่ยปิดแดงมาแท่งยาวๆสักแท่งหนึ่งนะครับผมมันน่าจะบ่งบอกแล้วว่าเฮ้ยมันจะส่งสัญญาณการพักตัวนะครับผมโซนนี้นะครับผมก็ระมัดระวังด้วยสำหรับใครที่แบบเข้าซื้อแบบระยะสั้นเนาะเราก็ยังมองว่าเฮ้ยคุณจะต้องตั้งจุด
อืม อืม
cut loss ไว้ทุกครั้งเลยเพราะว่าตอนนี้ท่านกำลังเก็งกำไรอยู่ใน stage ที่ overbought นะครับผมมีเปอร์เซ็นต์ที่มันอาจจะมีการเทขาย
ครับ ครับ
dump ลงมาได้บ้างนะครับผม
แต่ถ้าเกิดมันเป็นแท่งแดงนี่ไม่มีเหตุผลอื่นใดเลยนะคือเป็นการเทขายทำกำไรล้วนๆเลยนะคุณมีพงษ์ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ อืม ใช่ ถูกครับผมครับเพราะ
เพราะว่า fundamental นี่
fund ยังเป็น fund ขาขึ้นอยู่ใช่
มันบวกแบบโอ้โหบวกกันบวกยับเลยนะพูดถึงแล้วจริงๆอ่ะ
<chuckles> ใช่ ใช่ครับใช่
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเพดาน
นะครับ
RSI จริงๆถ้ามันมีสัก 150เนี่ยผมว่าทะลุ100ไปไกล
อืม
<laughs> ถูกไหมโซน overbought นะครับผมว่ามันเป็นแบบ
เออใช่ใช่ ครับ
overbought แล้ว overbought อีก overbought แล้ว overbought อีกนะแบบ bought จนไม่รู้จะ
ใช่
bought ยังไงแล้วนะ
ใช่ครับใช่ก็
อืม
หวังว่าคงจะไม่ผ่านพักตัวบ้างให้ซื้อเก็บไว้บ้างเพราะว่าหลายคนตกรถกันเหลือเกินนะครับผมนะ
เออ ครับ
ใช่แต่ก็
สัปดาห์ที่แล้วเรายังคุยทองไทยกันอยู่แบบ47,000เลยนะคุณพีพงษ์นะ
ครับผม ครับ เออใช่ครับผม
ใช่ไหม <chuckles> สัปดาห์ที่แล้วผมจำได้แล้ว
แป๊บเดียว <chuckles>
มันเรายังคุยกันแถว47,200
ใช่
47,300 เลย
ใช่ ใช่
สัปดาห์นี้เรามาคุยกันโซน48,000ละ
อา48,000 49,000แล้วอะนะครับฉะนั้นเป้า 50,000ไม่ไกลเลย
50,000ก็ คงไม่ไกลเลย
ใช่ครับ
มัน
อืม
มันมาเร็วกว่าด้วยซ้ำไปนะ50,000ตอนแรกต้นปีเรายังมองอยู่
เอออาจจะเห็นปลายปีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไตรมาสที่3 ไตรมาสที่ 4อาใช่ครับ
โอ้จะไปถึงจริงเหรอมันจะไปถึงจริงเหรอ อือฮะ แต่ก็จะต้องระมัดระวังนะคุณมีพงษ์ช่วงนี้อยู่ไหมต้องระมัดระวังได้นะ
ครับ ระมัดระวังช่วงนี้หากเราดูในส่วนของตัวสัญญาณทาง Technical ที่บ่งบอกว่า Overbought เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับมีซื้อก็ต้องมีจุด
อื มอืม
cut เอาไว้ด้วยและที่สำคัญเลยนะครับ
อืมอืม
Seasonal ช่วงนี้อย่างที่บอกก็คือ
อืมอืม
ราคาทองคำมีการชะลอตัวในช่วงของปลายเดือนกุมภาและต้นมีนานิดหนึ่งแล้วน่าจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับในช่วงของสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่ 3สัปดาห์ที่ 4ฉะนั้น
ครับ อืม อืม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  อืม
2ปลายเดือนมีนาเนี่ยยังมีเปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวสูงขึ้นได้อยู่แต่ว่า
อืม
ช่วงปลายเดือนส่วนใหญ่เนี่ย seasonal ทองคำมันจะปรับตัวย่อลงมาพักตัวบ้างนะครับผมตรงนี้ก็อาจจะแบบ
อืมอืม อืม มันอาจต้องมีการทำขายทำกำไรเพื่อปิดบัญชีรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
รอไม้ ใช่ครับเพราะว่าพฤติกรรมส่วนใหญ่มันวิ่งไปแบบนั้นฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีการหลุดออกมาของ3,020ลงมาแบบเนี้ยนะครับมันก็อาจจะส่อแววมาแล้วส่อสัญญาณมาแล้วนะครับแล้วก็อาจจะ
อ่าอ่า อืมอืม ยังแต่ยังไม่เห็นเลยนะผมยังไม่เห็นเลยนะยังไม่เห็นสัญญาณเลยนะเมื่อวานนี้ก็คือแบบว่าเออจะพักเลยว่าจะพักโอ้ไม่พักไปต่อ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 
ใช่ครับ ครับ ใช่ๆไม่พักใช่ช่วงนี้ยังไม่เห็นนะครับต้องบอกก่อนยังไม่พัก
ได้ครับขอบพระคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์ วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณพีระพงศ์บอกแล้วครับก่อนหน้านี้ราคาทองคำได้แรงหนุนจากเรื่องของสงครามการค้ากำแพงภาษีตามมาด้วยเรื่องของ สงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลฮามาสหรือว่าสหรัฐกับทางกลุ่มฮูตีล่าสุดเองรัสเซียกับยูเครนก็ปะทุขึ้นมาอีกแล้วนะครับนอกจากนั้นเองเมื่อคืนนี้ผลประชุมเฟดออกมาถือว่าน่าสนใจนะครับมีการปรับเป้าการเติบโตของสหรัฐมีการปรับเป้าเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อก็ทำให้มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยซึ่งตรงนี้เป็นอีกหนึ่งแรงหนุนสำคัญนะครับที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาแรงซึ่งทางคุณวีรพงศ์มองว่าถ้าเกิดยืน 3,055 ได้โอกาสก็จะไป 3,080 แล้วก็ 3,100 ได้ไม่ยากนะครับเป้าออสซิลิสอาจจะขยับขึ้นไปแถว 3,200 แล้วตรงนี้ต้องมาดูนะครับว่าช่วงแรงหนุนหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็ราคาทองคำจะไปกันแต่ว่าระยะสั้นเองราคาบวกขึ้นมาต้นปีประมาณ400กว่าเหรียญแล้วนะครับอาจจะมีการพักฐานแรงๆหรือเปล่าแต่ว่าประเด็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำพักฐานยังมองไม่ค่อยเห็นนะครับจะมีเรื่องเดียวคือเรื่องของทางเทคนิคนะครับที่ตอนนี้เกือบทุก time frame นะครับเข้าสู่โซน overbought หรือว่าขายมากเกินไปเป็น super overbought แล้วครับตอนนี้ time frame day กำลังเข้า overbought แล้วก็ต้องระวังตรงนี้ใกล้ชิดนะครับแต่ว่านักทุนระยะไกลเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับราคายังไปได้อีกไกลแน่ๆนะครับเพราะดูจากปัจจัยที่จะเข้ามาหนุนทองคำแล้วยังมีอีกเยอะมากมายนะครับนี่เป็นเพียงแค่ช่วงต้นของการเข้าตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เท่านั้นนะครับนี่คือข้อมูลที่เราหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ